นี่นะครับ ที่มาของ ลำน้ำเสียวครับนี่ครับ เป็นชื่อต้นไม้นะครับลำน้ำเสียวเป็นต้นไม้ขนาดเล็กครับ คล้ายๆต้นนี่ มะขามป้อมนะครับ ปุ๊บโอ้โหหลากเลยครับ มาแล้วครับ ครับก็สวัสดี ไปถึงท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ไปสวัสดีไปถึง พี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ นี่มาสำรวจหมายคลองครับ อันนี้เป็นคลองเสียวหน่อยครับมันจะเชื่อมกับคลองเสียวไง อยู่ ปลายน้ำช่วง วาปี กับปลาบือนะครับ ไม้ก็ถือว่าสวยนะครับถ้าเจอไม้จังซี่ก็ไม่คิดว่ามีปลาไปก่อนแล้วครับ เพื่อรอจากของตกปลานะครับเนาะ เดี๋ยวลองดูครับ จะมีบ่ที่ขามฝากครับ คิดว่ามันน่าจะมีปลา แต่เห็นหมูเป็ดนะครับเป็นฝูงเป็ดอยู่ เป็ดชาวบ้านเขาเจ้าปล่อยครับ น่าว่าจะมีปลาหรือเปล่า มีอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แดดเปรี้ยงๆนะครับ ฟ้าก็เป็นละออง อยู่สูงๆนะครับ นี่คือบรรยากาศหน้าแล้ง ข้ามฟากประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะครับ สีฟ้านี่ก็คือ เมตรที่สามสิบครับ ฟากข้างพุ่นก็ ยี่สิบ เมตรกว่าๆครับ ยังเงียบอยู่ครับ ตรงนี้ ค่อนข้างสวยนะครับมีหญ้า ตอนนี้มีผักบุ้งนิดนึงครับ ลองดูครับ ปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหหลากเลยครับ อยู่บ่อยู่บ่ ปัดด้วยครับ โอ้อยู่ครับอยู่อยู่ กัดโหดมากครับ มาครับ ยกเลยครับโอเคครับใส่สวยครับ เกียร์ฉีกเลย นี่ครับ อย่าหลุดเลย ไม่ได้ตั้งท่าเลยครับไม้แรกเลยครับนี่ โอ้สวยมากนะครับ อ้วนมากครับปลาพีเลย สวยครับนี่ครับ ออกจากป่าผักบุ้งนี่นะครับนะ สวยครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อนครับ นี่ครับถ่ายภาพนิ่งเนาะ ตรงนั้นจะเป็นประตูน้ำนะครับ รถลั่นไป ไปประมาณกิโลกว่าๆก็จะเป็น จดกันกับกับเอน้ำเสียวนะครับ ดูฝั่งนี้ครับ หญ้าสวยๆที่ขึ้นหญ้านะครับ
เงียบนะครับ ไกลเข้าอีก ค่อนข้างโล่งครับโอ้ยจะตีถึงฝั่งนู้นนะครับมันอาจจะถึง โอ้ลมตีครับลมค่อนข้างแรง
นี่นะครับ ที่มาของ ลำน้ำเสียวครับนี่ครับ เป็นชื่อต้นไม้นะครับลำน้ำเสียวต้นไม้ขนาดเล็กครับ คล้ายๆต้น มะขามป้อมนะครับ นี่ครับ คล้ายๆครับ เป็นใบคู่คล้ายๆขนนกครับ ครับต้นต้นใหญ่เติบครับ ซ้ำกันเลยครับต้นขามป้อมเนี่ยครับนี่คือต้นน้ำต้นเสียวนะครับ แต่มันฝาดนะครับบ่มีรสเปรี้ยว บ่มีหมากคือบักขามป้อมนะใบคล้ายๆเลยครับ ลำต้นก็จะ โมมันคือบักขามป้อมนะครับนี่ครับคือ ต้นเสียวครับ ที่มาของลำน้ำเสียวนะครับ นี่คือ มันจะขึ้นไหลตรงลำน้ำเสียวนะครับเป็น คนสมัยก่อนได้ตั้งชื่อว่าน้ำเสียวนะครับ ขอบคุณครับ ใส่เลยทะลวงใส่นะครับ ไม้มัน <coughs> ข้างโล่งนะครับ แค่เราเราจังไรครับ มาแล้วครับ นี่ไง โอ้เห็นอยู่วะเนาะ นี่ครับเลื้อยทะลวงใส่โอ้ใส่สวยครับ หลู่เห็นวะเนาะ อ่าครับใส่สวยครับ ได้การครับ ครับผมเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับ ครับไม้สวยๆครับ ตอนนั้นคือน้ำเสียวนะครับ
บอกเงี้ยนะครับ ต้องลากเลี้ยวนะครับเจ้าตัวนี้ ไปครับไปใกล้ๆแถวปากน้ำ ทางยังไงครับ
ครับ มาครับช่วงนี้ก็ อากาศเย็นแล้วครับตะเวนแดงแล้ว เดี๋ยวก็จะได้กลับแล้วครับ เขาจะเอาเกี้ยวเขานะครับช่วงนี้ เสียงรถเกี้ยวไงครับ เบิ่งอีกช่วงสุดท้ายครับ ข้ามฟ้าครับ ตรงนี้มันรกนะครับไม่ค่อยมีหมองตีมาเลย ข้ามฟ้าอย่างเดียวครับ ไม้กับชั้นนะครับ อุ้ยอุ้ย ลืมครับ สวยด้วยครับไม้นี่ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ไปนี้ครับ ที่เรียกผักบุ้งมากครับ อืม คือ ลำน้ำเสียวนะครับ ช่วงนี้จะแคบนิดนึงครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับ ได้สองตัวครับวันนี้ปลาช่อนใส่สวยๆเลยครับ อยู่ลำน้ำเสียวนะ นี่ครับเหยื่อเลยทะลวงใส่ครับกบยางนะครับ ขอบคุณที่ได้เคยรับชมจนจบคลิปกันนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปจะพาไปตกปลาที่ ไหน จะเป็นหนองเป็นฝายเป็นคลองกันนะครับ นี่ก็มาไกลถึงลำน้ำเสียวครับอำเภอบรบือครับ หมายสวยๆครับขอบคุณครับ